ไปเที่ยวทีโลซูกุมภา
น้ำไม่มีแล้วน้ำไม่มีแล้ว
เดี๋ยวคุยกับอีกคนได้ไหม ใครลองถามรายละเอียดเองนะ
ครับ ครับ น้ำมันน้อยลงแล้วพี่ รถถึงเลยแต่ รถถึงเลย แต่รถเราต้องเป็นโฟวินนะ ก็มีไปเหมาโฟวินที่นู่นอ่ะ ไปจ่ายเงินแล้วไปหาคนแล้วหาคนไปส่ง ประมาณ 1,500 วันละ 1,500 นะ เข้าไปก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงอะ ราคาน้ำน้อยหรอกน้ำเรือตัวน้ำน้อย ถ่ายภาพ ช่วง เดินเท้า เดินเท้าช่วงตุลา สิงหากันยาตุลาครับ เพราะว่าทีซูช่วง สิงหา กันยาตุลาพฤศจิกา เข้า ธันวานี่รู้สึกว่าให้รถเข้าได้ ถ้าถึงธันวารถเข้าได้เพราะน้ำยังเยอะอยู่ไง รถเข้าได้ ไปจอดที่รีสอร์ทก็ได้เหมารีสอร์ทเขาแล้วเราไปเหมารถที่ไหนเราไปจอดที่นั่น แต่น้ำก็ยังมีแต่มันจะน้อยกว่าอย่างรูปภาพมันชัด มันสวยคนละแบบ ครับครับครับสวัสดีครับ ไหนถ่ายเลยนะ ถ่ายนี่นะ
สวงสลาย นายร้อย ละห้อยสั่ง ประโลมลูก จูบน้อง ประคองยืน ถนอมใจฝืนเสน่หา ตราตรึง
เหลียวหลัง อาลัยเหลือเครือฟ้าเอ๋ย จะชวนเชยชวนชิด เฝ้าคิดถึง เป็นจนจิต ราชกิจ มาติดตรึง เหลือรำพึง เหลือกรรม พี่จำจร
<laughs> ใส่ฟิล์มเข้าแน่38ภาพเลยเป็นก้อนเนี่ย อะไรนะ ใส่ฟิล์มเข้าอะ ติดอะไร ดึง เกิดมันอยู่ภาพแรกงั้น แล้วฟิล์มยังไม่หมดเลย อ๋อติดก็เทปไว้ภาพเลยมันติดภาพเลย ไม่ติดภาพ ติด สองภาพ ติดก็เทปได้ไง ใส่ฟิล์มไม่เข้าใส่ฟิล์ม แปะ เป็นทั้งหมดปุ๊บมันกอแต่มันจริงแต่มันก็เลยเป็นฟิล์มเข้าหมด ติดแต่ก็เป็นเหมือนม้วนเลย แต่ม้วนมันติด นี่เสียแล้ว เดี๋ยวไม่เปิดกล้องกัน ภาพมีแสง เลยเพราะว่าแค่ผม เปิดม้วนแล้วแสงแล้ว กลับเอง แปะเจอนะ แปะเจอ แปะ
เอาไฟที่เห็นดีๆให้เห็นเทียนเด่น เกิด เหตุเกิดภัย หรือเกิดอันใด ในเพื่อนดง ดอยจึงเลื่อนจึงลาจึงใช้ คอย ข่าวพี่นายอ้อยยิ่งสูญเอ่ย อนาถเอ่ย อนาถเหลือตรึก อนาถเหลือนึก เหลือทายอนาถสวงสัน วันหายอนาถข่าวร้ายคลาดหมายกระมังนา โอ้เครือฟ้าเอ่ย ชะนาย นาด ชะนายปัด ตัดสัญญา หลัด หลัด ชะนายตัด สัญญา ยิ่งคุณคอนคอนยิ่งโหดยิ่งอ่อนอาทูล